เอช อาร์ พลัส
รักทุกสิทธิประโยชน์ของบุคลากร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เอช อาร์ Plus รายการที่จะทำให้ทุกท่านไม่พลาดทุกข่าวสารด้านการบริหารงานบุคคลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ การกำหนดให้ตำแหน่งนิติกรในส่วนราชการต่างๆ เป็นตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ เป็นไปตามมาตรา สามสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีหลักเกณฑ์และวิธีคัดเลือกบุคคลให้ได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ ตำแหน่งนิติกร หรือที่เราเรียกว่าพตก.อย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนิติกรให้ได้รับเงินเพิ่ม สำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ ตำแหน่งนิติกร หรือ พตก.พิจารณาคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนิติกร ตรวจสอบคุณสมบัติและนำเสนอคณะทำงานกลั่นกรอง เพื่อพิจารณาคุณสมบัติของผู้ขอรับการคัดเลือก และนำเสนอคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย เพื่อพิจารณาประเมินความรู้ความสามารถของบุคคล เมื่อผ่านการประเมินแล้ว จึงนำเสนอต่อ อกพ.กรม เพื่อพิจารณาคัดเลือกบุคคลให้ได้รับ พตก.เมื่อมีมติเห็นชอบ หัวหน้าส่วนราชการจึงมีคำสั่งให้ผู้ผ่านการคัดเลือกได้รับ พตก.
หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคล ประกาศนียบัตรการอบรม หลักสูตรการพัฒนานักกฎหมายภาครัฐ หรือหลักสูตรอื่นที่เทียบเท่า ซึ่ง กพ.กำหนดหรือรับรอง นิติกรปฏิบัติการ ต้องได้รับประกาศนียบัตรการอบรม หลักสูตรการพัฒนานักกฎหมายภาครัฐ ระดับต้นหรือระดับปฏิบัติการ นิติกรชำนาญการ ต้องได้รับประกาศนียบัตรการอบรม หลักสูตรการพัฒนานักกฎหมายภาครัฐ ระดับต้น หรือระดับกลาง หรือระดับชำนาญการขึ้นไป นิติกรชำนาญการพิเศษ ต้องได้รับประกาศนียบัตรการอบรม หลักสูตรการพัฒนานักกฎหมายภาครัฐ ระดับกลาง หรือระดับชำนาญการขึ้นไป ระยะเวลาปฏิบัติงานด้านกฎหมาย นิติกรปฏิบัติการ ปริญญาตรี ไม่น้อยกว่า สี่ ปี ปริญญาโท ไม่น้อยกว่า สอง ปี ปริญญาเอก ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นิติกรชำนาญการและชำนาญการพิเศษ ไม่น้อยกว่า สอง ปี สัดส่วนการปฏิบัติงานด้านกฎหมาย ผู้ขอรับการคัดเลือกให้ได้รับ พอ ตก ต้องมีสัดส่วนการปฏิบัติงานด้านกฎหมาย ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ โดยมาตรฐานการทำงานของข้าราชการต่อคนต่อปี คิดเป็น สองร้อยสามสิบ วัน หรือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ต้องปฏิบัติงานด้านกฎหมาย ตามที่กำหนดในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง และเป็นงานด้านกฎหมายในราชการพลเรือน สิบสี่ ลักษณะงาน
เอกสารที่ต้องใช้ในการคัดเลือกบุคคลให้ได้รับ พอ ตก ประกอบด้วย แบบ พอ ตก หนึ่งขีดหนึ่ง หรือแบบสรุปคุณสมบัติและผลงานของผู้ดำรงตำแหน่งนิติกร สำหรับการพิจารณาให้ได้รับเงินเพิ่ม สำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ ตำแหน่งนิติกร แบบ พอ ตก หนึ่งขีดสอง หรือแบบพิจารณาคัดเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนิติกรให้ได้รับเงินเพิ่ม สำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ ตำแหน่งนิติกร ประกาศนียบัตรการอบรม หลักสูตรการพัฒนานักกฎหมายภาครัฐ หรือหลักสูตรอื่นที่เทียบเท่า ซึ่งกพ.กำหนดหรือรับรอง เอกสารภาคผนวกที่เกี่ยวข้อง ประกอบการพิจารณาผลงานดีเด่นและข้อเสนอการพัฒนางาน เฉพาะกรณีการพิจารณาขอรับเงินเพิ่มครั้งแรก เช่น บันทึกการเสนอรายงานต่อผู้บังคับบัญชา ทั้งนี้ให้ผู้ขอรับการคัดเลือกแนบเอกสารภาคผนวกเฉพาะในส่วนที่จำเป็นที่แสดงถึงความสามารถและศักยภาพของผู้ขอรับการคัดเลือกเท่านั้น โดยสามารถดาวน์โหลดรายละเอียดการขอรับการคัดเลือกได้ที่เว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่
การคัดเลือกบุคคลให้ได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ ตำแหน่งนิติกร พตก มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ขอเชิญผู้ดำรงตำแหน่งนิติกรที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ ส่งเอกสารเพื่อขอรับการคัดเลือกได้ที่กองการเจ้าหน้าที่ หากมีข้อสงสัยในการจัดทำเอกสารสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานพัฒนาระบบงานและอัตรากำลังกองการเจ้าหน้าที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก เก้า สาม เก้า หรือเบอร์ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้นะคะ ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากกองการเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ที่ขึ้นด้านบนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ